สวัสดีครับมาทุกท่านที่สนามเทศบาลเมืองแสนสุขครับมาชมการแข่งขันฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก2นะครับ นัดที่ 13ของฤดูกาลครับวันนี้เจ้าบ้านฟุตบอลหญิงพระนครนะครับรับการเยือนของอาม่าแอนด์มาสุขทวีวัฒนาครับ เจ้าบ้านวันนี้นะครับ มีทางด้าน รวิศราพืชผลครับพานิดาพุทธิศรีครับเฝ้าเสาแนวรับมีภควดีบำเพ็ญเพียรครับวาสนาชูเลิศก็
ปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองที
ฝนโปรยปลายอยู่นะครับเกมแรกเริ่มครับ
ม
อาม่าแอนด์มาสุขทวีวัฒนาเป็นฝ่ายเขี่ยบอลบุกก่อนบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ กัญญารัตน์ จะจ่ายให้เพื่อนก็ โดนดักไว้ได้รัฐวลินแทงต่อมาทำชิงนนทพัฒน์ครับรัฐวลิน แทงทะลุช่องมาจังหวะนี้แสงดาวได้หลุดไปแล้วแสงดาวป้ายกลับมาจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูขึ้นนำของอาม่าแอนด์มาสุขครับเป็นนนทพัฒน์อิ่มเอิบครับ สอดเข้ามายิงโล่งๆเข้าไปครับดูจังหวะ เปิดย้อนมาของแสงดาวครับ
ผู้ทำประตูที่ 1 ให้กับอาม่าแอนด์มาสุขทวีวัฒนา FC ครับได้แก่ผู้เล่นหมายเลข
แล้วนนทพัฒน์สอดมา เข้าโฮสตรงจุดนัดพบเลยครับ
32 นงนภัสอิ่มเอิบ
ขึ้นนำเร็วครับเดี๋ยวต้องดูว่าพวกเขาจะรักษาสกอร์แล้วก็ จนกระทั่งเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้หรือเปล่านะครับเกมที่แล้วก็ขึ้นนำเร็วอย่างนี้ครับ อาม่ามาสุขแต่สุดท้ายนี่ ไม่มีแต้มนะครับ โดราแทงต่อมาจังหวะนี้ บอลนี่ได้หลุดเข้าไปซัดลูกนี้โอ้โหหลุดต่อไปครับโอกาสทองของเจ้าบ้านครับ หรือว่าหลุดขึ้นไปของทางด้านบอนนี่พิชพรแลงลี่ครับ ไปติด ปลายมือของพนิดาภูชิศรีนิดนึงครับ เอาเปิดมาจังหวะนี้สกัดพลาดครับแสงดาวได้หลุดเข้าไปแสงดาวไปดวลกับทางด้านปริศราแสงดาวโอ้โหบอลสุดท้าย ยังเป็น สุรชาธนวัฒน์ครับโอ้โหลงมาสกัดได้ไวครับ เหลือบมองเพื่อนแล้ว แหม ไปคิดอะไรอยู่ครับโอ้แต่ทางด้านสุรชามานี่ สายไปโดนขวานิดนึง เตะมุมซ้ายครับนนทพัฒน์เปิดมา เอาแล้วได้มงลูกนี้ยังตรงตัวรวิศราครับ จะพยายามจะใช้จังหวะโต้เร็วสวนคือ เอาแล้วจังหวะปั๊มบอลมายังได้อยู่ครับ อานาควีได้หลุดไปจังหวะนี้แล้วแหม่โอ้โห รีบร้อนไปหน่อยครับโอกาสทองของทางด้านเจ้าบ้านนี่น่าจะเป็นหนแรกของเกมนี้ครับวันนี้รอเพื่อนวิ่งทำทางไปแล้วจ่ายต่อขึ้นมา สุพิศราโอ้โห ก็ยังไม่ได้จบด้วยการยิงอีกเช่นเคยครับ แล้วก็จบครึ่งแรกครับ เป็นอาม่ามาสุขทวีวัฒนาที่ขึ้นนำฟุตบอลหญิงพระนครอยู่
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลา
1-0 ครับจากประตูของคนนี้ในช่วงต้นเกมครับ
45 นาทีครับบัลลังก์ดอกไม้เหล็ก
เกมกำลังเริ่มครับเป็นทางด้าน พระนครเป็นฝ่ายเขี่ยบอลบุกก่อนบ้างนะครับ แล้วจังหวะบอลของทางด้านพระนครโอ้โหจังหวะยิงของโดรานี่ครับเหมือนจะ จ่ายให้เพื่อนก็ไม่ใช่ครับแต่จะยิงก็ยิงหลุดไปเยอะเลยครับสุรชาไม่ดีครับรัฐวรินทร์เก็บได้รัฐวรินทร์ ให้มาที่ชมนุษย์แตะต่อให้รัฐวรินทร์ได้กดลูกนี้โอ้โห ยิงหลุดเสาแรกไปเองครับ บอลนี่เปิดจังหวะแรกยังติดกิติยากรครับ ยังไม่ออกเลยครับเอาแล้ว บอลอยู่ที่โนราดากันดาโนรับยกมาจังหวะนี้ได้แปะเรียบร้อยเลยครับเอาครับตามที่เสมอกันได้ครับ โอ้โหคนนี้เป็นปยางามเมืองครับ โอ้โหถูกเปลี่ยนตัวลงมาไม่กี่นาทีครับตามตีเสมอได้สำเร็จครับ โนราดากันดาอีวอนครับเปิด ย้อนกลับเข้ามาแล้ว เลยไปหมดครับพนิดา แล้วโล่งๆอย่างปลายยางามเมืองจังหวะนี้ก็ไม่เหลือเลยครับ บอลสุดเส้นหลังจะเคลียร์ก็ไม่เคลียร์สุดท้าย โดนทางฝั่งพระนครตัดมาได้แล้วเปิดกลับมาให้ปลายยายิงลูกนี้ครับ สุรชา เปิดมาจังหวะนี้โอ้ย บอลยัง ตรงตัวของพนิดาครับ เอาไม่ ป้ายมาขวาที่รัฐวดีแล้วเปิดเข้ามาอยู่นี้ ยังโดนบุกมาได้ครับแล้วไอราดาเก็บได้ไอราดา มองหาเพื่อนอยู่ครับไอราดายังไม่มีใครใช่ไหม โดนแยกไปเลยครับ รัฐวรินทร์ เปิดเข้าไปจังหวะนี้เอาได้แปร ชนเสาได้ซ้ำอีกทีได้ไหมเปล่าเรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับ ประตูที่2ของอาม่ามาสุขวิวัฒนาครับ เป็นนักการช่อจันทร์ครับ ลงไปแล้วก็ยิงได้ครับเปิดเข้าไปแล้ว
23
คนแรกที่ได้ยิงเนี่ยเป็นทางด้านกิติยากรครับ
ลูลิทา
ปาดมาบอลมันไปชนเสาแล้ว
ทำประตูที่2ให้กับอาม่า
โชคดีเหลือเกินที่ยังกระดอนมาเข้าทางณัฐธิกา
แก่ผู้เล่นหมายเลข ณัฐริกา
แปะ ลักษณะนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับโอ้โหจินตการไปก้มหัวหลบก่อนครับ บอลยังไม่ทันถึงเลยครับ คือจังหวะของจินตการเนี่ยถ้าเจ้าตัว แข็งใจวิ่งไปปิดมุมอีกนิดนึงนี่ก็ น่าจะป้องกันได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยพอถึงที่การเจ้าตัวไปเนี่ยก้มหัวหลบก่อนเลยครับ รัฐบดินทร์ ให้เพื่อนวิ่งไปแล้วจังหวะสอดมาของแสงดาวจังหวะนี้ไม่ล้ำด้วยครับ แสงดาวผมรักแสงดาวมองเพื่อนแสงดาว ขอยิงเองครับโอ้โห ยังติดเท้าของทางด้านนริศลาครับ ยังให้เวลาต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายครับโอ้โหจบเกมครับ เป็นอาม่ามาสุขเวทนาครับเก็บ3คะแนนได้ครับบุกเอาชนะ
จบเกมการแข่งขัน
ผู้หญิงพระนครไป2-1นะครับในสุดการวันนี้ผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ